ข้อที่หนึ่ง ชิริกที่อยู่ในรูปของการวิงวอน และสิ่งที่ เกี่ยวข้องไม่ว่าจะเป็นการอะไรการบนบาน การเชื่อสัตว์พีการขอความช่วยเหลือในยามคับขันอื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา และชนิดต่างๆของการแขวน แขวนเครื่องรางของขลังแขวนตะขุด แขวน ผ้า ผ้าอะไรผ้ายันต่างๆเหล่านี้เป็นต้น คุณไสยต่างๆมากมายพี่น้องผู้ที่มีหมานที่เป็นมนต์ดำ การแขวน ก็มีรายละเอียดอินชาอัลลอฮ์เราก็จะมาพูดถึงแล้วก็ชิริก ชิริกในประเภทที่สองนั่นก็คือชิรกุลมะฮับบะห์ การตั้งภาคีที่ การตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของความรัก และก็ประเภทที่สามชิรกุลนียะวันอิรอดาตการตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการเจตนา และพระประสงค์ความต้องการความโลภ ความหลงไหลความต้องการ เป้าหมาย เขาหวังอะไรแหละพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านบางครั้งทำอิบาดะห์แต่หวังอื่นจากอัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลานั่นก็คือการตั้งภาคี ประการที่สี่นั่นก็คือชิรกุตตออะห์ การตั้งภาคีที่อยู่ในรูป การตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการเชื่อฟัง ท่านชัยคุลอิสลามอิบนูตัยมียะห์เนี่ยท่านได้กล่าวว่าทั้งสาม ประเภท ประเภทที่หนึ่งประเภทที่สองและก็ประเภทที่สาม ท่านชัยคุลอิสลามอิบนูตัยมียะห์ท่านจัดอยู่ในชิรกุลอิบาดะห์การตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการอิบาดะห์ วัตตะอัลลุฮ์ และการก็เรียกว่าเป็นการเชื่อ อื่นจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการเคารพอิบาดะห์อื่นจากอัลลอฮ์เป็นการต่ำต้อยอื่นจากอัลลอฮ์ ส่วน ประเภทที่สามประเภทที่สี่นั่นก็คือชิรกุตตออะห์ ท่านจะ เรียกว่าเป็นการตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการเชื่อฟัง ท่านชัยคุลอิสลามอิบนุตัยมียะห์ท่านได้เพิ่มประเภทที่สามพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านที่จัดอยู่ในหมวดหมู่ที่สาม หมวดหมู่ที่หนึ่งในเรื่องของอิบาดะห์หมวดหมู่ที่สองนั่นก็คือชิรกุตตออะห์ ส่วนหมวดหมู่ ประเภทที่สามนั่นก็คือชิรกุลอีมานวันกอบูล การตั้งภาคีที่อยู่ในรูปของการอีหม่าน ที่อยู่ในรูปของการยอมรับอยู่ในหนังสือ มัจมุลฟาตาวาเล่มที่หนึ่งหน้าที่เก้าสิบเจ็ด หมายถึงอะไรพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือใครที่ตอบรับคำพูดหรือถ้อยคำทัศนะของผู้ที่เป็นผู้นำ